และแล้วเสื้อของหัวหน้าแก๊งโตเกียวมันจีไคก็ส่งมาถึงกระบองเหล็ก <laughs> ก็โอเคครับผม ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มีกับผมฮีโร่เพชร ยูทูบเบอร์กำมะลอ <laughs> ก็โอเคครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มหาเสื้อ โตเกียวมันจิไคของไมกี้ที่ส่งมาหากระบองเหล็ก ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนไหมคล้ายๆนะ อืม คล้ายๆ <laughs> คล้ายตรงไหนวะก็นั่นแหละมาวันนี้เราจะมาสุ่มเสื้อเสริมความโหดให้กับเจ้ากระบองเหล็ก SSR บวกกัน นี่เป็นไง ก็อันนี้เป็นการสุ่มแบบ เออไอเทมเฉพาะ ครั้งแรกของผมเลยมั้งที่อัดลงช่องอะ หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เพราะตั๋วแม่งหาโคตรยาก เอาตรงๆเลย ยากกว่าหาตัวดำก็ไอตัวเนี่ยไอตัวดำกงจักนี่แหละ <laughs> เรียกชื่อไซนี่เลยกู ก็นั่นแหละเออ แต่ไม่รู้นะว่าตั๋วผมพอหรือเปล่านะ ตอนนี้มีเจ็ดสิบห้าใบ มันได้มันอาจจะใช้แค่แปดแปดสิบแปดใบทุกครั้งปะผมไม่เคยสุ่มไง เออแปดแปดหกสิบสี่ป่าวะ แปดคูณแปดได้เท่าไหร่ แปดแปด หกสิบสี่นะมั้ง นั่นแหละ <laughs> เออ ถ้ามันสุ่มไม่พอก็ก็ไม่พอไง เออ จบข่าว ใช่ปะ แต่อันนี้เขียนว่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ เออ มันมีเขียนว่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้น้อยกว่านั้นก็ได้ นั่นแหละ สุ่มเลย จัดไป เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ถ้าเราอัพแล้วอะ skill จะเป็นยังไงนะ มีคำว่าเลิศด้วยดูดิคำว่าเลิศ เลิศ ulti หืม แค่มีคำว่าเลิศก็แพงขึ้นสิบกว่าเท่าแล้ว <laughs> เฮ้ยเอ้ย ไปดู ulti กัน ulti อุ้ย โอ้โห โอ้โห จากเป็นลมธรรมดากลายเป็นลมพายุบีซ่า กระบองเหล็กเอเดดาบวก <laughs> เฮ้ย เทขึ้น เทขึ้นเยอะ เทขึ้นเยอะ จัดไปเลย แปดใบก่อน ออเดอร์ไปก่อน นี่ได้ได้เทไปด้วยนะ เออ อุ้ยได้เศษไอ้กระบองเหล็กด้วยนะ เออ ดีว่ะ เศษม่วงอ่ะ ผมก็มีเยอะนี่ว่ะ โอเค โอ้ตอนนี้ใช้สิบใบเลยว่ะ อ๋อ ใช้สิบใบไม่ได้ใช้แปดใบใช่ไหมอ๋อ โอเค อ๋ออันนี้เหลือห้าใบแล้ว อ๋อ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงกลางไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ อย่างนั้นพอแล้วแหละผมว่า เพราะมันมีรถอีกข้างอีกนะ อืม ได้มา จัดไปเลย เอาเหรียญเหลือเจ็ดใบเห็นปะ ตาสุดท้ายยัง ยังอีกสองตา อีกสองตา โอเค สิบใบสุดท้ายโอเค รู้สึกว่าจะใช้หกสิบใบเออยังเออหกสิบใบตอนนี้หกสิบใบ อ๋อใช้เจ็ดสิบใบอ๋อ ต่อรอบ โอเค อันนี้มาเยอะยังโอเคเสื้อสิบสองอันอ๋อทั้งหมดใช้เจ็ดสิบใบนะอ๋อสุ่มครั้งหนึ่งเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดกูเพิ่งรู้ <laughs> ก็ไอตัวตัวเนี้ยหายากแค่ไหนนะหลายคนอาจถามนะอืมก็ตัวเนี้ยนะผมเก็บตั้งแต่มันมีกิจกรรมไอ้พวกนี้เข้ามาจนผมไม่ได้สุ่มเลยเลยอะหรืออาจจะเคยสุ่มสองสามใบเท่านั้นแหละอันนี้เพิ่งมาสุ่มจริงจังครั้งนี้แหละ เนี่ยเพิ่งเก็บได้เจ็ดสิบใบก็ครั้งนี้แหละนานแล้วนะนานแล้วนะ นั่นแหละไม่ต้องโมเยอะ กดไปเลย นี่ชุดนักเรียนนะเออมันชื่อชุดนักเรียนมันก็เขียนอยู่มึงไม่อ่านตอนแรกแม่ไปชุดโตมงโตมันเนี่ย ขอโทษตัวมันด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไมกี้เตะผมอีกอะ โอเค ได้แล้วก็อืม ไปอัพดิครับแล้วไปรีวิวกันเลยจัดไป
何それく
นี่ผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมมาแล้ว นี่อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่ผมอัพสามดาวเนี่ยเอาจริงๆเลยเป็นตัวแรกเลยเนี่ย จัดไปกระบองเหล็ก โอเคพายุปลาเถื่อนนะเออชื่อท่าเดี๋ยวอ่ะไม่เชื่อว่าตัวแรกหรือเปล่าพี่มึงโมหรือเปล่าดูจากพาเด็กนะ
何それくだらないな。
เห็นไหม อัพก่อนอัพก่อน ดาวเดียวอยู่เลย เห็นแบบมันไม่มีผมไม่มีไง
俺は外か。
อันนี้ไว้ก่อนเอาไปเลยก็ได้ เห็นมันไม่มีผมมีแค่กระบองเหล็กตัวเดียวแหละเออไอดีนี้นะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไป เล่นกันสักหน่อยนะดูนี่มันจะโหดแค่ไหนนะ ไปลานประลองเลยจัดไปวัยรุ่น โอเค เออผมเล่นไปแล้วนี่ว่ามาเช้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอากระบองเหล็กเข้าไม่ได้เหรอโอ้โหมันต้องไอ้นั่นนะ เป็นคอไหม อ๋อมีจากพาเด็กซ้ำอ๋อโอเคกูเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> อ๋อแล้วต้องแทนโซนิกกันนะผมว่า ไหวปะวะ ไหวโอ้พลังเยอะแยะเออจัดไป จ่ายไปเลยครับเพื่อ เอฟ ซี จัดไป มาแล้วครับจักรพรรดิเด็กผมเปิดก่อนนะอ้าวมึงเปิดก่อน
僕塾あるから帰っていいかな。
สุนัขออกรบโอ้โห เหลือสองตัว อืมเหลือตัวเดียวแล้วกระบองเหล็กลมป่าทัศมากิ โอ้โห โอ้โห ไม่แตกด้วย ไอ้ดำไม่ห้ำ <laughs> อึดว่ะ เท่นะเออผมว่าบรรยากาศรอบๆมันเปลี่ยนไปด้วยนะไอ้บรรยากาศรอบๆความรู้สึกมันเปลี่ยนไป โอเคชนะมาแล้วหนึ่ง มาอีกสักตัวไป ตัวน้าเลยอย่าไปกลัวไอ้สนงสเน็กเนี่ยเออ ผมเป็นสิงโตไงจะกลัวสเน็กได้ไง อุ้ยมันมันตีเอาเลยเอาเรื่องวะ
僕準備だから帰っていいかな。
มาครับผมสุนัขออกรบ อันนี้เดอะแบกเลยเนี่ย อืมเลยสองตัว ลมปลาทัศมากิ โอ้โห โอ้โห เดี้ยงไปสองตัวคิดเอา โกงจัด โกงเกินบางที โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เร็วเกินไปเปล่าวะคลิปนี้ เอออาจจะเร็วเกินนะ เพราะผมมันแบบสายฟ้าแลบอยู่แล้วไงเดี๋ยวไปอ่าน skill แป๊บนึงแล้วกัน นี่นี่นี่ จริงๆอะเห็นใครบอกว่าถ้าไปอัพไอ้ไร้เทียมทานอะไม่ใช่ดิไอ้ตรงเนี้ยอันนี้เป็นเวลสองอะจะโหดเข้าไปอีกนะเห็นมี เอฟ ซี ผมบอกมาเหมือนกันแหละเออ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าอัพยังไงอะไรยังไงนะ นั่นแหละก็วันนี้บรรยากาศรอบๆเป็นเช้าๆเลยนะเป็นไง นี่เป็นเช้าๆเลยเช้าเด้อเช้าเด้อ คนละเช้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเล่นนี่สักหน่อยไปใช้กระบองเหล็กไป เดี๋ยวจะจะสั้นไปนะคลิปโอเค เพื่อได้รับฟาร์มงฟันมันฟันฮานะ จัดไปเฮ้ยปูบอมมึงจะตีออกน้ำไม่ได้ไอ้ด้วง โอ้โห อุ้ยไอ้ดำอึด อะไรปูบอมตีเบาจริงดูนี่ ลมปลาซะเมื่อกี้ นี่เป็นไง ตีเบาจริงๆปูบอมเนี่ย โอเคผมว่าหอมปากหอมคอคลิปนี้ งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ เออผมว่าสุ่มแบบนี้เร็วดีนะไปสุ่มตรงไอ้ตัวช้าจริงๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเออเพื่อความมันของท่านผู้ชมมาทำได้หมดอยู่แล้ว ฮีโร่เพชร <laughs> นั่นแหละเออ สุ่มอย่างนี้เร็วอย่างวะได้ของดีนะมันก็ดีนะเออถ้าเปลี่ยนไง โอเค ไปละเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายโชคดี